สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ปอยจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนตาของน้องๆ Baby Three V3 จากตาดุตาร้องไห้แบบธรรมดาเนี่ยให้เป็นตา Flip เปลี่ยนตาได้ค่ะ นี่ค่ะน้องกระรอกอันนี้จากตาดุปอยเปลี่ยนเป็นตา Flip เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใช้นิ้วหมุนธรรมดาก็ได้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวปอยจะใช้เป็นกาวสองหน้าแบบนี้เพิ่มความหนึบจะได้หมุนได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นตาสีดำมองทางขวา แล้วก็เลื่อนลงมา ก็จะกลายเป็น ตาวิ้งวิ้งสีแดงแบบนี้นะคะ เลื่อนลงมาอีกก็จะได้เป็นตาวิ้งวิ้งมองทางซ้ายแบบนี้ค่ะ เลื่อนลงมาได้4แบบเลยนะคะ นี่ค่ะ เลื่อนลงมา อันนี้จะเป็นตาหัวใจค่ะ มองตรงก็ได้ หรือว่าถ้าเราอยากให้เป็นตาเหล่มองตรงกลางแบบนี้ก็ขยับเข้ามาได้ น่ารักมากเลยนะคะ ถ้าหมุนอีกทีนึงก็จะเป็นตาดำเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ส่วนวิธีทำก็ง่ายมากๆด้วยค่ะ เดี๋ยวปอยจะทำให้ดูนะคะ สำหรับพิกัดอุปกรณ์ทั้งหมดปอยจะใส่เอาไว้ให้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ ปอยจะทำกับน้องแพนด้าตาร้องไห้นะคะ ขั้นแรกเนี่ยก็ให้แกะหน้าน้องออกมาก่อนค่ะ ใช้ช้อนสั้นแงะเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ แกะหน้าของน้องออกมาแล้วก็หันไปที่ด้านหลังแล้วก็เอาไขควงไขน็อตออกมานะคะ นี่ค่ะ ไขออกมาเรียบร้อยแล้วก็เอาตาน้องออกมาเลยนะคะ ก็จะเหลือแต่ตัวเพลทหน้าแบบนี้ค่ะ ต่อมามาดูที่วิธีการทำตานะคะ เราก็จะซื้อเป็นลูกบอลตาแบบนี้มาค่ะ เดี๋ยวปอยจะใส่พิกัดร้านให้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ ลูกบอลตาเปล่าหน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นสีขาว ให้เราสั่งเป็น eye chip มาใส่ตัวบอลตานะคะ นี่ค่ะ eye chip จะลักษณะแบบนี้ อันนี้ปอยติดไป2คู่แล้วนะคะ เดี๋ยวปอยจะสาธิตติดให้ดูอีกคู่นึงค่ะ นี่ eye chip ลักษณะจะเป็นแบบนี้ ทางร้านเขาจะมีให้เป็นกาวดินน้ำมันมาด้วยนะคะ เดี๋ยวปอยจะติดให้ดูค่ะ อันนี้ปอยติดเป็นตาดำตรงคู่หนึ่งแล้วก็ ตาแบบสีชมพูวิ้งวิ้งอีกคู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวปอยจะติดตาดำอีกคู่หนึ่งให้ดูค่ะ วิธีก็ง่ายๆเลยนะคะ เอากาวดินน้ำมันออกมา แบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็แกะตัวไอชิปออกมาค่ะ ปั้นกาวดินน้ำมันให้เป็นเส้นยาวๆนะคะ แล้วก็วางทาบเอาไว้แบบนี้ จากนั้นก็ติดลงไปที่ตัวลูกบอลตาได้เลยค่ะ นี่ค่ะ กดติดเข้าไปให้แน่นแบบนี้เลยนะคะ ทำกับทั้ง สองข้างค่ะ ทำเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆควรจะติดให้ครบ4คู่ค่ะ จะได้หมุนง่ายนะคะ แต่อันนี้ปอยสั่งมาแค่3คู่ อีกคู่หนึ่งสั่งไปยังมาไม่ถึงค่ะ ติดแค่3คู่ไปก่อนก็ได้นะคะ ต่อมาก็ให้เอาบอลตาอันนี้ใส่เข้าไปในลูกตาของน้องแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ วางลงไปแบบนี้เลย จากนั้นก็เอามือดันไว้แล้วก็พลิกกลับมานะคะ ต่อมาให้เอาเทปแปะยึดเอาไว้ค่ะ ปอยใช้เป็น packing tape ธรรมดาแบบนี้เลยนะคะ แปะยึดตัวตาเอาไว้แบบนี้ค่ะ เวลาวางลงไปที่หน้าน้องจะได้ไม่เลื่อนไปเลื่อนมานะคะ แปะยึดชั่วคราวไว้แบบนี้ จากนั้นก็เอาหน้าน้องนะคะ ใส่กลับเข้าไปที่ตัวตุ๊กตาได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็กดให้แน่นนะคะ จากนั้นเอาเทปออกค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปจะลองเลื่อนตาน้องให้ดูค่ะ อันนี้จะเป็นตาดำนะคะ ตาดำแบบตรงกลาง แต่ขยื่นเข้ามาให้เป็นตาเหล่แบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น ตาสีดำแบบมองไปทางซ้ายนะคะ นี่ แล้วก็อันนี้เป็นอันที่ปอยยังไม่ได้ใส่นะคะ เลื่อนไปก่อน นี่ค่ะ สุดท้ายอันนี้จะเป็นตาสีชมพูวิ้งวิ้งมองไปทางขวาค่ะ วิธีเปลี่ยนก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เปลี่ยนแล้วน้องน่ารักขึ้นเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ น้องแพนด้าตาร้องไห้ก็กลายเป็นน้องแพนด้าตา Flip แล้วนะคะ ส่วนอันนี้เป็นน้องกระรอกค่ะ น่ารักมากๆทั้งคู่เลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ วิธีทำง่ายมากๆค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ